AKM ปืนรัสเซียชูการ์เบนมารัสเซีย อ้าวว่าไงน้องชายมีอะไรเนี่ยเข้ามาห้องพี่เนี่ยฮะเนี่ยพี่กำลังนั่งทำงานตัดคลิปอยู่เลยเนี่ยว่าไง
หนูอยากเติมเกมอ่ะ
ฮะอะไรนะ
หนูอยากเติมเกม
น้องอยากเติมเกมอย่างเงี้ยเหรอ
สูดหายใจอย่างนี้ สปอนเข้าชัวร์
ก็แน่นอนสิว่าน้องเพราะเรามี Redeem Top Up บริการเติมเกมราคาถูกเติม Delta Force ผ่าน UID Serve Steam มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการเหมาตู้มีด Butterfly Cobra Vanguard หรือ Battle Pass Starfall หรือชุดเซ็ต Beloved ในตอนนี้นั่นเองนะครับผม สามารถทักมาได้ที่เพจ Redeem บริการเติมเกมราคาถูกหรือ at Redeem Top Up ลิงก์อยู่ใน description นะครับลูกเพ่ไอ้น้องเนี่ยเติมเกมราคาถูกเนี่ยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ yeah let's go ไปไปมามาเดี๋ยวพี่สอนเติมให้น้องมานี่มาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ็งไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ใครเอาตังค์แม่ไปเนี่ยเชี่ยวันนี้เราจะมาแต่งปืนกันนะครับผม โดยปืนที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้เนี่ยเป็นปืนของรัสเซียอีกแล้ว แล้วก็เป็นปืนที่วัยรุ่นมีหนวดเนี่ยเขาเรียกกันว่าปืนโจร ซึ่งนั่นก็คือ AKM นั่นเองนะครับผม AKM เนี่ยเป็นปืนที่ดีดไปซ้ายแล้วก็ค่อยไปขวานะผม pattern เหมือนเหมือนกัน เหมือนกับทุกเกมเลยนะครับผมสำหรับ เอ เค แต่ว่า เอ เค เกมนี้เนี่ยผมว่ายิงมันดีนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โดย build ที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้เนี่ยคือจะเน้นเอามันล้วนๆเลยนะครับผม เน้นเอามันล้วนๆนะครับผม โดยของแต่งเนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับผม กระบอกปืนเนี่ยเราจะใช้เป็น AKM Transcendent Long Barrel Combo โดยกระบอกปืนนี้เนี่ยสามารถใส่ handguard ได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับผม ปากกระบอกปืนเนี่ยเราจะใช้เป็น Sandstorm Vertical Compensator นะครับผมลดแรงถีบแนวตั้ง ด้ามจับด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้เป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู Angle Combat Grip Handguard เนี่ยเราจะใช้เป็น ดี ดี Python Handguard Panel นะครับผมทั้ง ห้า ชิ้นเลย ใส่ Selico Handle Cap ด้วยนะครับผม ยกศูนย์เล็ง สอง ขั้น แล้วก็ตามด้วยศูนย์เล็งเนี่ยเราจะใช้เป็น Osiris Dot ใส่ Mag Drum เจ็ดสิบ นัดไปเลยนะครับผม เอามันล้วนๆ ใส่ด้ามจับเป็น เอ เค Skeleton Foregrip แล้วก็ใส่พันท้ายแบบ สี่หนึ่งหก Stable Stock แล้วก็จูนปืน เรามาทดสอบปืนกันดีกว่านะครับผม เอาจริงๆเป็นปืนที่คือคุมมันอาจจะไม่ได้คุมดีมากนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเอามันเนี่ยผมว่าเป็นปืนที่ยิงมันใช้ได้ แล้วก็เสียงปืนที่ช่างไพเราะสะเดาะหูเหลือเกิน ชอบว่ะ เอาไปเล่นดีกว่า ต่อไปเรามาทดสอบปืนกันดีกว่านะครับผม Yeah let's go
We have marked a high-value objective. Take it swiftly and push forward. Allied troops.
ก็โดยรวมๆแล้วคือถ้าเกิดว่าเอามันอ่ะไม่มีปืนไหนเล่นเนี่ยเอาปืนนี้ไปเล่นได้นะครับผม รับประกันความมัน
Allied troops launching an assault on objective Alpha. Allied troops. Come to support. Give them no room to breathe. We're halfway there. Victory is near. We've neutralized objective Alpha. Prepare for the enemy cap. All units, this is our shot. We have taken control of the attack. Sector Alpha captured. Fighting full force is the only way to survive.
Really close one.
Allied.
Allied forces. Really close. Objectives are well prepared. Push forward. Objective Bravo clear. Stay front. Charlie. Incoming. We have marked a high-value objective. Take it swiftly. Allied troops launching an assault on objective Delta one. Come to support.
This is the final line of defense. The enemy didn't break our lines. Our defensive position holds strong. Operation accomplished.
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลได้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผมไม่มีคำว่าลาก่อนมีแต่คำว่าไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ